วันนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับที่เราออกมาทำงานนอกสถานที่นะครับเพื่อแก้ปัญหาให้ผู้ที่มีปัญหาจริงๆนะครับเคสวันนี้คือกรณีที่ชักโครกเป็นสีเหลือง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 มากๆเลยนะครับ แล้วผู้ใช้งานเนี่ยก็ทำทุกวิถีทางแล้วทำยังไงก็ไม่หายนะครับแต่ผมรับรองได้ว่าวิธีของเราทำยังไงก็ออกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักวิธีที่ท่านสามารถทำได้ด้วยตัวเองเหลืองแค่ไหนก็ออกได้แน่นอนนะครับแต่ก่อนจะไปพบกับวิธีทำชักโครกให้หายเหลืองนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Mahidol Channel นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆวิธีการดีๆจากพวกเรา ศาลายาการช่างฉบับเยี่ยมเยือนนะครับวันนี้ส้วมหรือชักโครกที่มีคราบเหลืองๆนะครับอย่างนี้นะครับสิ่งที่เห็นวันนี้นะครับเรียกได้ว่าเจ้าของบ้านนะครับได้ทำมาแล้วนะครับ
ตัวนี้เคยใช้น้ำยาล้างห้องน้ำมาแล้ว แล้วก็น้ำยาซักผ้าขาวที่ในกลุ่มพ่อบ้านแม่บ้านเขาบอกกันก็ลองมาแล้วเบกกิ้งโซดาก็ลองแล้วเหมือนกัน
อ๋อครับ ลองแล้วเหมือนกันนะครับ
ครับครับ
นอกจากสิ่งที่เราเห็นอยู่เนี้ยมีปัญหาอื่นอีกไหมในห้องน้ำ
จะมีพวกคราบดำๆน่าจะเป็นราครับ ก็คือมันขึ้นตามห้องน้ำตามมุมตามอะไรเต็มไปหมดเลย เช็ดแล้วก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เท่าที่ผมเห็นเนาะ
ครับ
ก็จะมีคราบราตามขอบที่พื้นนะครับแล้วก็จะมีบนเพดานด้วยเนาะที่เราเห็น
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำความสะอาดชักโครกนี้ก่อนนะครับแล้วถ้าแรงเหลือหรือยังไงเนี่ยนะครับเราค่อยไปต่อเรื่องอื่นกันต่อไปนะครับผม คราบแบบนี้เกิดขึ้นได้กับทุกบ้านนะครับจริงๆเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพน้ำมากับน้ำประปาเนี่ยแหละครับบางบ้านเนี่ยจะมีกรองน้ำอยู่นอกบ้านก่อนที่น้ำจะเข้าบ้านปัญหานี้จะน้อยลงแต่กรณีอย่างเงี้ยนะครับคุณเติ้ลอยู่ที่คอนโดนะครับลักษณะของการอยู่คอนโดในน้ำที่มาก็จะไม่ได้โดนกรองพิเศษเพิ่มเติมก็คือเป็นสภาพน้ำประปาที่ออกมาเลยถ้าเกิดเราไม่ได้มีกรองพิเศษเนี่ยสิ่งที่เจอมากๆเลยก็คือคราบตะกันน้ำนะครับด้วยความที่คราบพวกนี้นะครับมันเป็นคราบที่เป็นสสารนะครับที่มีการสะสมเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับไม่ใช่คราบสกปรกที่เกิดขึ้นจากการทำธุระของเราเพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ยเวลาผมทำความสะอาดตะกันน้ำนะครับใช้น้ำส้มสายชูจริงๆผมจะเน้นมากเลยก็ให้ใช้ของที่ท่านมีอยู่ในบ้านวิธีการที่จะใช้นะครับอย่างแรกผมจะต้องเอาปริมาณน้ำเนี่ยเอาน้ำที่เราเห็นที่หล่อชักโครกเพื่อกันกลิ่นอยู่เนี่ยออกให้หมดซะก่อนนะครับวิธีการก็จะใช้ไอ้ตัวนี้นะครับดันน้ำออกไปก่อนนะครับเป็นกระบวนการที่สำคัญจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาพที่เห็นตอนนี้นะครับก็คือว่าคราบเนี่ยมันลึกเข้าไปอยู่ข้างในด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่สำคัญผมต้องเอาน้ำส้มสายชูไปหล่ออยู่ข้างล่างให้ได้ส่วนที่2คือส่วนที่อยู่รอบๆเนี่ยนะครับผมใช้ทิชชู่นะครับชุบน้ำส้มสายชูแล้วก็แปะไว้ทั้งขอบในขอบนอกทุกอย่างเลยที่เราเห็นเป็นคราบนะครับ ที่สำคัญต้องทิ้งเวลาไว้ต้องให้น้ำส้มสายชูมีโอกาสกัดคราบต่างๆพวกนี้ออกไปนะครับวันนี้เท่าที่เวลามีนะครับเราจะพยายามทำให้ชักโครกนี้สวยมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมต้องพยายามเอาน้ำตรงนี้นะครับออกให้มากที่สุดถ้าออกไม่หมดอาจจะใช้ผ้าขนหนูช่วยซับมันขึ้นมานะครับลุยครับ น้ำเหลือนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ใช้ผ้าขนหนูซับออกมานะครับโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับเทน้ำส้มสายชูลงไป ส่วนที่เหลือตรงนี้ทำไงครับเราก็จะใช้กระดาษทิชชู่จุ่มกับน้ำส้มสายชูแปะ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 ไปให้ทั่วเลยนะครับผม เราแปะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับไอ้พวกทิชชู่ที่เราแปะไว้จะเริ่มแห้งนะครับแล้วถ้าใครคิดว่าอาการหนักๆแบบนี้แล้วอยากจะทิ้งไว้ สักคืนหนึ่งนะครับหรือมากกว่านั้นเนี่ยนะครับแนะนำเลยนะครับน้ำส้มสายชูใส่กระบอกอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ระหว่างที่เดินมาดูก็ฉีดไว้บนกระดาษทิชชู่ที่เราแปะไว้เนี่ยนะครับก็จะช่วยได้เยอะเลยจากนี้ไปนะครับ ก็รอนะครับก็ผมมีเวลาวันนี้อาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดทำเองที่บ้านนะครับรอไปเลยนะครับสภาพนี้นะผมแนะนำนะทั้งคืน เวลาผ่านไปแล้ว3ชั่วโมงนะครับถ้าท่านมีเวลาเนาะทิ้งไว้นานหน่อยนะครับโอกาสที่จะออกมีสูงกว่านี้เยอะเลยนะครับเอาละอันนี้3ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะทำการขัดนะครับผมก็จะใช้น้ำสบู่น้ำยาล้างจานผสมเบกกิ้งโซดาแล้วก็ขัดโดยรอบลุยเลยครับ บรรยากาศที่ล้วงลงไปข้างในเนี่ยนะครับเราจะสัมผัสได้เลยถึงชั้นของตะกรันนะครับที่ผมว่ามีครึ่งมิลน่ะ เรามาดูกันนะครับทำเสร็จแล้วนะฮะผมจะฟลัชน้ำออกนะครับแล้วก็ดูซิว่ากระบวนการของเราในเรื่องของการทำความสะอาดคราบเหลืองเนี่ยนะครับได้ผลขนาดไหนนะครับต้องเชิญพี่เติ้ลมาเป็นสักขีพยานของผมนะครับในฐานะที่เป็นเจ้าของชักโครกมหัศจรรย์อันนี้ นะครับโอเคพี่เติ้ลพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเค ไปเกียรติกับผมดีกว่าลุย แทมแทมแทม ฟองเยอะ <laughs> เจ๊คิดว่าไงครับ
มหัศจรรย์
มหัศจรรย์ขอบคุณมากเลยพี่เติ้ลวันนี้นะครับคิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านแล้วก็พี่เติ้ลนะครับแล้วก็ เราก็จะมีทริคดีๆอย่าลืมนะครับเราเน้นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในบ้านเน้นความปลอดภัยแล้วก็เน้นถึง ความที่เราไม่ต้องไปเสียสตางค์ซื้อสารเคมีพิเศษนะครับแค่เราต้องเข้าใจแล้วก็รู้ว่ามันคืออะไรแล้วเรื่องของการทำความสะอาดจะกลายเป็นเรื่องง่ายทันทีนะครับคราบเหลือง
เปลืองแรง
มีแมง
เปลืองฟัน
มีกันและกัน
เปลืองเงิน
ไม่ใช่มีกันและกันก็ต้องหารสองนะครับผม
หารสอง ครับ
พบกับผมอาจารย์แซมกับรายการศาลายาการช่างได้ใหม่เพราะเรายังมีเรื่องในบ้านอีกมากที่เรา ซ่อมได้
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน